งานคปภโดยกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย และผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมประกันภัย ได้ร่วมกันพัฒนาระบบสินไหมอัตโนมัติ หรือ e-Claim เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประสบภัยจากรถ สามารถเข้ารับการรักษาและรับความคุ้มครองทันที โดยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ปัจจุบันสำนักงานคปภโดยกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย ได้เชื่อมโยงข้อมูลกับระบบ e-Claim ทั้งเพิ่มความรวดเร็วและประสิทธิภาพทั้งในกระบวนการตรวจสอบข้อมูล การอนุมัติ และการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัย ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการดูแลเป็นไปอย่างถูกต้องและทันท่วงที ผมเชื่อว่าความร่วมมือระหว่างสำนักงานคปภบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ และโรงพยาบาลที่ทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการจะช่วยยกระดับการดูแลผู้ประสบภัย ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในยุคปัจจุบันได้อย่างแท้จริงครับ
ผมในฐานะนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย ก็ขอยืนยันกับสถานพยาบาลนะครับรวมถึงประชาชนด้วยว่า ระบบนี้จะเป็นระบบที่จะช่วยทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่า ประชาชนทุกคนที่ได้รับอุบัติเหตุจากรถจะได้รับการดูแลได้รับการคุ้มครองได้รับการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงที ขณะที่สถานพยาบาลเองก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล เพราะว่ามีบริษัทกลางและระบบนี้ในการที่จะดูแลจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับทุกสถานพยาบาลครับ ถ้าพวกเราทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะสถานพยาบาลทั้ง 100% อยู่ในโครงการนี้ ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจได้ว่าประชาชนทั้ง 100% ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าประสบอุบัติเหตุจากรถนั้น จะได้รับการดูแลเยียวยาอย่างทันท่วงทีครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ มาเป็นสมาชิกมาใช้บริการ e-Claim แล้วเราจะร่วมกันสร้างสังคมไทยให้ปลอดภัยต่อไปครับ
ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงทีนะครับ นอกจากนี้ใน ปัจจุบันนี้บริษัทกลางก็พยายามจะขยายการให้บริการ e-Claim นะครับสู่ระดับชุมชนนะครับ ทั้ง คลินิกและก็ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ หรือรพสตนะครับ เพื่อให้ประชาชนในทุกพื้นที่ในชนบทที่ห่างไกลเนี่ยนะครับ ได้สามารถเข้าใช้ การบริการในการรักษาพยาบาลในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุจากรถได้ทันท่วงทีในทุกพื้นที่ของประเทศไทยครับ